สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสวัสดิ์เทรลเลอร์ซิ่งนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆกลุ่มรักรถบรรทุกทั้งหลายนะครับ ไปคืนตู้เปล่านะครับลานสตาร์แปซิฟิกนะครับ อยู่บางนากมแปดนะครับ ขาเข้า ก่อนถึงทางด่วนใน กาญจนาวงแหวนรอบนอกนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ให้เอิ้นอายเอิ้นอายให้พี่บีให้เอิ้นพี่จะแจกไอโฟนรุ่นใหม่ได้ยินลงลงเหมือนเหล็กแหลมพุ่งแทงใจเอิ้นตัวเองเมื่อ
ครับผม เอ่อก็จะอธิบายถึงนะครับว่าลานสตาร์แปซิฟิกอยู่ตรงไหนนะครับลานสตาร์แปซิฟิกอยู่บางนาขาเข้านะครับ ระหว่างรอยต่อกมเก้ากับกมสิบนะครับ ถ้าเรามาจากชลบุรีเราก็จะอยู่ ออกคู่ขนานตั้งแต่เอ่อ ตั้งแต่ตั้งแต่ ทางออกบางฉลงก็ได้ครับ ถ้าเอาชัวร์ๆนะครับ หรือจะมาออกตรงก่อนขึ้นทางด่วนกาญจนาไปบางปะอินก็ได้นะครับ ไปพระรามสองก็ได้นะครับ พอเราออกตรงนั้นเราก็ชิดซ้ายเลยครับ เพื่อจะเข้าสตาร์แปรเลยนะครับ ลานตู้สตาร์แปรเนี่ยอยู่ติดกับที่รับเจาะน้ำนะครับ เจาะบาดาลนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมาจากบางนากมสองนะครับ ผมก็จะกลับรถตรงกิ่งแก้วครับ ตรงโฮมโปรพอดีครับ พอกลับรถเสร็จแล้วก็ออกคู่ขนานเลยครับ วิ่งคู่ขนานเลย เดี๋ยวไปดูปากทางเข้ากันครับ นี่นะครับ เราวิ่งด่วนบางนามานะครับ หันหัวเข้าบางนาเนี่ยผมก็จะมาออกตรงป้ายเอ่อ ถนนกาญจนาภิเษกพระรามสองนะครับ เราออกปุ๊บเราก็ชิดซ้ายเลยครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ พอชิดซ้ายเสร็จก็จะมีป้ายบ่งบอกนะครับ ว่าลานสตาร์แปซิฟิกนะครับลานตู้สตาร์แปซิฟิก นี่ครับติดครับเอ่อบริษัทอะไรเนี่ย รับเจาะน้ำครับ เห็นชัดครับ นี่ครับเราก็จะเลี้ยวเข้าไปเลย เขาจะเขียนป้ายบอกเลยสตาร์แปซิฟิกเทอร์มินอลนะครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลย นี่นะครับ ทางก็จะประมาณนี้นะครับ ลานตู้จะอยู่เข้าไปประมาณสัก เกือบเกือบหนึ่งกิโลนะครับ ร่มรื่นครับ ไปเดี๋ยวไปดูนะครับไปเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ เราคืนตู้ลานไหนนะครับ คืนตู้ลานนี่นะครับเขาจะมีบ่งบอกนะครับ ที่ทางอ่า ชิปปิ้งเขาจะวงไว้ให้เราครับเขาจะบอกเรา ในใบมัดจำตู้นี่นะครับเขาจะบอกว่าเราคืนตู้ลานไหนนะครับเห็นไหมครับสตาร์แปซิฟิกบางนากมเก้าเบอร์ติดต่อพร้อมนะครับ หากเกิดข้อสงสัยอะไรโทรไปได้นะครับ เหมือนเดิมครับใช้ใบมัดจำตู้แล้วก็ใบ อี อาร์ นะครับ แล้วก็ใบงานเรานะครับใบงานใบงานเพื่อใช้คืนตู้นะครับ ไปดูกันเลยครับขั้นแรกนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราต้องจอดรถนะครับเราไปวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่นะครับ นะครับ เรามาถึงเราต้องจอดวัดอุณหภูมินะครับนี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยให้เพื่อนๆดู พอเราวัดอุณหภูมิเสร็จนะครับเราก็จะชิดขวานะครับเพื่อทำการต่อแถว survey ตู้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับซ้ายมือนะครับมันจะมีลูกศรบอกนะครับว่า ทางออกห้ามย้อนศรซอยหนึ่งซอยสองอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราดูว่าทาง ซี วาย นะครับเขา survey ตู้เสร็จเขาจะบอกเราว่า เราจะไปจ่ายเงินน่ะออฟฟิศไหนนะครับ เพราะทั้งหมดมีสองออฟฟิศ ออฟฟิศที่หนึ่งออฟฟิศที่สองเดี๋ยวผมพาไปดูครับเพื่อนๆ นี่ครับ ซี วาย ก็จะ survey ตู้แบบนี้นะครับ นี่คือออฟฟิศแรกนะครับอยู่ตรงทางเข้าซอยสองพอดีนะครับนี่นะครับเพื่อนๆที่จ่ายตังค์นะครับโทษนะครับจ่ายค่าใช้จ่ายในการขึ้นตู้นะครับนี่คือออฟฟิศแรก ออฟฟิศที่สองจะอยู่เลยไปนะครับจะมีป้ายลูกศรทางเข้าทางออกอย่างดีนะครับห้ามย้อนศรนะครับ พนักงานเขาก็จะ survey ตู้นะครับว่า มีตู้เสียหายอะไรไหม อาจจะใช้เวลานิดนึงครับช่วงนี้ครับ ช่วง survey ตู้ เราก็จะต่อแถวเพื่อนเข้าไปเรื่อยๆ ตู้แบบนี้นะครับก็จะ เรียกว่าตู้สี่สิบไฮคิวนะครับ สี่สิบไฮคิวดูยังไงดูทางม้าลายข้างบนนะครับจะมีบอก ตัวใต้เบอร์ตู้ก็จะเขียนว่า สี่สิบห้า จี หนึ่ง นะครับ นี่คือสี่สิบไฮคิว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูการ survey ตู้อีกครับ เขาก็จะเช็คเบอร์ตู้เช็คอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเอียนซิมเนี่ยจะเข้าไปออฟฟิศสองนะครับ เดี๋ยวรอดูของผมจะคืนตู้ ออฟฟิศไหนเสร็จนะครับเขาจะให้เอกสารแบบนี้เรามานะครับใบเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วเราไปจ่ายเงินล้านสามนะครับของของยอดไปจ่ายล้านสามนะครับ จะมีทางเข้าออกบอกอย่างดีนะครับ ห้ามย้อนศรนะครับทางเข้าลานสาม นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวสับสนนะครับมาร้านนี้ ชัดเจนครับ เดี๋ยวเข้าไปเลย นี่นะครับออฟฟิศจะอยู่ตรงนี้พอดีครับ ผ่านเข้าช่องฆ่าเชื้อก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาจ่ายตังค์ วันหยุด แล้วเรา อันนี้เบอร์โทรนะครับ ครับตรงนั้นจะเป็นออฟฟิศหนึ่งนะครับออฟฟิศหนึ่งทางเข้าออฟฟิศหนึ่งตรงนี้จะเป็นทางเข้าออฟฟิศที่สาม พอเราจ่ายตังค่าคืนตู้เสร็จนะครับ เขาจะให้ใบเสร็จกับใบ อี อาร์ มาพร้อมแล้วมีป้ายนะครับป้ายวางไว้หน้ารถนะครับ เพราะว่ารถยกจะได้รู้นะครับว่าเราลงตู้ตรงไหนนะครับ เราไม่ต้องลงจากรถนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับทำแบบนี้ นะครับ เราวางไว้หน้ารถเลยครับ หนีบไว้ ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเขาจะรู้นะครับว่าเราจะลงตู้ตรงไหนนะครับไป ดูกันลงตู้แบบไหนครับเราก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีรถยกนะครับจอดรออยู่ เรา เราก็ พนักงานก็น่าจะเห็นป้ายผมนะ ดูเขาจะเราลงตรงไหนนะครับ เราก็จะส่งสัญญาณเราจะส่งสัญญาณครับพอเห็นป้ายแล้ว ถือว่าโอเคนะครับ เขาไม่รอไม่รีรอเขาเห็นป้ายแล้ว ก็ ออกได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากถึงน้องๆนะครับที่เพิ่งขึ้นขับรถบรรทุกหรือว่าประสบการณ์น้อยช่วงเข้าหน้าฝนแล้ว ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนะครับเบรก ยิ่งตู้สั้นอยู่หางแล้ว อันตรายนะครับเวลาเราเบรกกระชั้นชิด หางอาจกัดหัวได้นะครับ ครั้งต่อไปครับผมอาจจะมีประสบการณ์เล่าเกี่ยวกับการขับรถบรรทุกแล้วใช้สารกระตุ้น โดนจับโดนอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้น้องๆได้ฟังเป็นประสบการณ์ชีวิตสำหรับที่ เพิ่งเคยขึ้นรถแล้วใช้สารเสพติดนะครับ จะมีข้อคิดให้น้องๆ ฟังนะครับว่าผลกระทบเกิดยังไงเป็นอะไรบ้าง แล้วเราต้องเสียเงินเสียทอง เยอะแยะเกี่ยวกับการ ใช้สารเสพติดในการขับรถนะครับ สวัสดีครับ ครับต่ออีกนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปออกมาให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆกลุ่มรถบรรทุก ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการ ทับตู้คืนตู้การใช้รถใช้ถนนนะครับ ผมก็ทำ ด้วยความรู้ เท่าที่ผมรู้ หากอธิบายผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ